คนเหนือเทใจหนุน อภิสิทธิ์ ประชาธิปัตย์ฟื้นคืนชีพ เมื่อความซื่อสัตย์คือทางออกประเทศไทย เจาะลึกกระแสคนดีในการเมือง พี่น้องครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ในยามที่บ้านเมืองเราต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน ทั้งเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง สังคมที่ต้องการการเยียวยา และการเมืองที่ยังคงเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ประชาชนจะมองหาใครเป็นผู้นำ ผู้นำแบบไหนกันครับ ที่พี่น้องชาวไทยต้องการมากที่สุดในเวลานี้ วันนี้ลุงเชาจะพาพี่น้องทุกท่าน ไปเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในภาคเหนือ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวัง และความศรัทธาที่กำลังกลับมาสู่พรรคการเมืองเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์ นี่คือสัญญาณของการฟื้นคืนชีพอย่างแท้จริง หรือเป็นเพียงแค่ความหวังชั่วคราวที่ถูกจุดประกายขึ้นมาใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือ กระแสคนดีในการเมืองไทยกำลังจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ จากข่าวที่เราได้รับทราบมานะครับ